ทางด้านหลังก็จะมีที่ปรึกษาด้านการเงินนะคะ ใครมีเงินเหลือเยอะๆทำยังไงดี นะคะเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า สองศาสตราจารย์ผู้สูงอายุนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตลอดงานวันนี้นะคะ ก่อนนะคะอาจารย์สีเหลืองเดี๋ยว ท่านรอบุญเติมจะท่านที่ลงทะเบียนเข้ามาแล้ว สนุกสนานร่วมกันนะคะก็ก่อนที่จะเริ่มลำดับพิธีการ
ต่อไปในเรื่องซึมเศร้า
ประธานในพิธีของเรานะคะได้มาถึงที่นี่เป็นที่เรียบร้อยอนาคตท้องถิ่นกับการเตรียมตัวเข้าสู่
พี่ๆทุกท่านนะครับที่มาร่วมท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ที่ได้กรุณามาเป็นเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานและกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้ออนาคตท้องถิ่นกับการเตรียมตัวเข้าสู่นี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือร่วมใจของผู้ปฏิบัติงานของเทศบาล ผู้สูงอายุและประชาชน
สังคมผู้สูงอายุตั้งแต่ปี 2541 นวัตกรรมทางการแพทย์และสาธารณสุขที่สามารถช่วยต่อเวลาให้ใช้ชีวิตได้อย่างยืนยาวขึ้น สิ่งเหล่านี้ทำให้จำนวนและสัดส่วนประชากร
และลำดับต่อไปค่ะร้อยตำรวจพึ่งพิงตำบลบึงยี่โถคณะกรรมการชีวะสอนทำขนมแล้วก็ประดิษฐ์ดอกไม้ ชีวิตผู้สูงอายุหมู่บ้านสถาพรขอเรียนเชิญค่ะ
ทั้งหมดมีทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุอยู่ด้วยกันภาพวันนี้ของเราก็คือว่า วันนี้เรากำลังเจอภาระเหมือนกันครับคือ วันนี้ถ้าเราจะเตรียมตัว เรามีอะไรต่างจากสังคมนั้นมันเป็นภาระที่เทศบาลญี่ปุ่นต้องรับภาระยกเก้าอี้วีลแชร์ไปจุ่มน้ำเลยมันเกิดรักษาพยาบาล คนญี่ปุ่นมี concept อัน
ครับผมรังสรรค์ นันทกาวงศ์นายกเทศมนตรีเมืองบึงยี่โถ อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี วันนี้เป็นวันจัดงานของผู้สูงอายุ นะครับเพื่อให้ พวกเราเนี่ย ได้รำลึกถึงบุญคุณของผู้สูงอายุที่ ได้ ทำคุณกับประเทศชาติมานานนะครับเราเองเรามีศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเนี่ยอยู่3ศูนย์ มีสมาชิกอยู่ประมาณ 600-700 คนนะครับแล้ววันนี้ที่เราเชิญมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุแล้วก็ นักวิชาการซึ่งมาให้ความรู้เกี่ยวกับผู้สูงอายุ ใน2 section ก็จะได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์วิสารตันชัยอาจารย์สริพัฒน์ยอดเพชร อาจารย์โกวิทนะครับซึ่งบุคคลเหล่านี้จะมีความเชี่ยวชาญมี การศึกษาเกี่ยวกับสังคมผู้สูงอายุมานานนะครับวันนี้ก็จะมาให้ความรู้กับผู้สูงอายุ และในขณะเดียวกันตอนช่วงเที่ยงก็จะรับประทานอาหารร่วมกันแล้วก็จะมีวงดนตรี The Impossible ซึ่งอยู่ในสังคมของผู้สูงอายุเช่นกัน นะครับก็มา แสดงความรื่นเริงอีกส่วนหนึ่งก็คือเราต้องการเห็นพลังของผู้สูงอายุที่ หัวใจแข็งแกร่งแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีในสังคมของเมืองบึงยี่โถ ดังนั้น ในอนาคตตั้งแต่ปี 63 ขึ้นไปเนี่ยเราคาดว่าประชากรผู้สูงอายุของเราจะเต็มรูปแบบก็คือมากกว่า 15% นะครับวันนี้เราก็เป็นการเตรียมการ ซึ่งเราทำมาหลายปีมากแล้วแต่เราเพิ่งจะมีจัดตั้งศูนย์ได้มา 2 ปีกว่าๆวันนี้คือการรวมพลังครั้งแรกแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะจัดอีกต่อๆไปทุกๆปีนะครับ